หากให้นึกถึงรถที่ล้ำหน้าที่สุดไฮเทคที่สุดในตอนนี้คือรุ่นอะไร เชื่อว่าในใจของทุกคนก็อาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็อาจจะบอกว่า Tesla สิ นี่คือรถที่มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่แม่นยำที่สุดในโลกตอนนี้ หรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่า BYD หรือว่า Huawei ที่นอกจากจะเป็นรถแล้วยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบสุดๆด้วย แต่เชื่อไหมครับว่ามีอีกหนึ่งรุ่นที่คุณอาจจะนึกไม่ถึง หรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อรถยนต์รุ่นนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ได้ นี่คือ AFEELA 1 ครับ นี่ไม่ใช่รถยนต์ธรรมดานะครับ แต่มันคือ AI เคลื่อนที่ที่ถูกยัดเอาเซ็นเซอร์มากกว่า 40 ตัวทั้งคัน ใช้พลังการประมวลผลในระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เป็นมากกว่ารถที่เรารู้จัก ที่สำคัญมันเตรียมจะถูกส่งให้กับลูกค้าภายในปี 2026 นี้แล้ว และทั้งหมดเป็นผลผลิตมาจาก Sony และ Honda ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดของรถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามชมต่อได้ในคลิปนี้ครับ สำหรับคนที่ติดตามข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็น่าจะพอทราบที่มาที่ไปของ AFEELA 1 ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่สำหรับใครที่เพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้ ผมจะสรุปให้ฟังเล็กน้อยสั้นๆครับ คือเรื่องมันเริ่มมาจากการอยากลองของครับ โดยทาง Sony เนี่ยเขามีของดีอยู่ในมือเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์กล้อง ระบบเสียง แล้วก็เกม ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าถ้าเราเอาของพวกนี้ไปใส่ในรถมันต้องเจ๋งแน่ๆ แต่มันก็ติดตรงที่พวกเขาผลิตรถไม่เป็นครับ ในเมื่อทำเองไม่เป็นก็ต้องหา partner ใช่ไหม ซึ่งทาง Honda เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่พวกเขาเชื่อว่าน่าจะช่วยให้ไปได้ไกลกว่าการทำเองคนเดียวครับ ในปี 2020 ครับ ที่งาน CES ซึ่งถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในสหรัฐอเมริกา Sony ได้เซอร์ไพรส์โลกด้วยการเปิดตัวรถต้นแบบ Sony Vision S01 ในตอนนั้นใครๆก็งงกันไปตามๆกันครับว่า Sony จะขายรถหรอ แต่ Sony ก็บอกว่าเปล่าครับ นี่แค่เอามาโชว์เฉยๆ แต่ในปี 2022 ก็ดูเหมือนว่าเริ่มจะเอาจริงนะครับ มีการเปิดตัวรถยนต์ SUV รุ่นที่ 2 ในชื่อว่า Sony Vision S02 แล้วก็มีการประกาศตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Sony Mobility เพื่อศึกษาการขายรถ EV ในเชิงพาณิชย์ และด้วยเป็นยังไงมายังไงก็ไม่ทราบนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ดี ทั้ง Sony แล้วก็ Honda ก็เลยตัดสินใจร่วมทุนกันแบบ 50-50 ครับ ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Sony Honda Mobility Inc. ขึ้นมา ต่อมาในปี 2023 บริษัทก็เปิดตัวแบรนด์รถยนต์ที่ชื่อว่า Afeela ครับ พร้อมกับรถต้นแบบคันแรก หน้าตาก็ได้เปลี่ยนไปจาก Sony Vision S พอสมควรครับ ดูล้ำสมัยและก็มีความเรียบง่ายมากขึ้น และก็ในปี 2025 Afeela 1 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นขายจริงถูกเผยโฉม และก็เตรียมจะถูกส่งมอบให้กับลูกค้าในปี 2026 นี้ เอาละครับ พอมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักที่มาที่ไปของรถยนต์คันนี้กันแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับ Afeela 1 ที่ถือว่าเป็นลูกรักของทั้ง Sony และ Honda กันว่าน่าสนใจยังไง และมันจะล้ำหน้าเหมือนที่ผมพูดไว้เมื่อช่วงต้นคลิปหรือเปล่า เริ่มจากภายนอกครับ เห็นหน้าตาเรียบร้อยแบบนี้ แต่บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาครับ โดยเฉพาะส่วนหน้าของรถที่มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Media Bar มันคือหน้าจอ display ความละเอียดสูงที่ถูกติดตั้งระหว่างไฟหน้าครับ หน้าที่ของมันไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับ แต่มันคือ interface ที่รถสามารถใช้คุยกับโลกภายนอกได้ มันสามารถบอกสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ได้ทันทีครับที่คุณเดินเข้าใกล้ และสามารถทักทายคุณเมื่อคุณเดินมาถึงรถ และในอนาคตมันก็จะสามารถสื่อสารกับคนข้ามถนนได้ด้วยว่า เชิญข้ามได้เลยปลอดภัยแล้ว นี่คือแนวคิด Visual Communication ที่ทำให้รถคันนี้ดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนภาพรวมทั้งหมดของรถนั้นจะมาในรูปทรง Natural Design ครับ เส้นสายโค้งมนแบบยานอวกาศ เน้น Aerodynamic สูงสุด และไม่มีมือจับประตูครับ เน้นนะครับว่าไม่มีมือจับประตู การเปิดประตูนั้นจะเป็นแบบอัตโนมัติครับ ก็คือ Auto Open and Close เมื่อคุณเดินเข้าใกล้ ก็อารมณ์เดียวกันกับที่เราเดินเข้า 7-Eleven นะครับ แต่แค่ต้องเป็นเจ้าของรถก่อนนะครับ รถถึงจะเปิดประตูให้ ส่วนเรื่องประเด็นด้านความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน หลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน ว่าถ้าหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เราจะสามารถเปิดประตูนี้ได้อย่างไรครับ แต่สิ่งที่จะทำให้คนตัดสินใจซื้อรถคันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความอัจฉริยะครับ ในปัจจุบันรถที่มาพร้อมกับกล้องและเซ็นเซอร์สัก 20 ตัว เราก็มองว่าเยอะแล้ว แต่ Afeela นั้นยัดมาให้ทั้งหมด 40 ตัวครับ มีทั้ง LiDAR ตัวนี้แพงและก็สำคัญมากๆครับ ทำหน้าที่สแกนพื้นที่โดยรอบสร้างแผนที่ 3 มิติรอบตัวรถ ทำให้รู้ว่าวัตถุข้างหน้าคืออะไร รูปร่างแบบไหน อยู่ห่างไปเท่าไหร่ ซึ่งแม่นยำในระดับเซนติเมตรครับ เรดาร์และก็เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกทำหน้าที่ตรวจจับระยะห่างและก็สิ่งกีดขวางในทุกสภาพอากาศครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดที่กล้องมองไม่เห็น ตัวเซ็นเซอร์และก็เรดาร์นี้ก็จะสามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยมครับ แล้วก็มีกล้องรอบตัวรถแบบหลายระยะครับ เพื่อตรวจสอบได้ครอบคลุมทั้งใกล้และไกล และเมื่อทุกอย่างทำงานร่วมกันก็จะส่งผลให้รถคันนี้ หูดีตาไวมองไกล และรอบทิศทางด้วยครับ และเมื่อมีประสาทสัมผัสที่ดีแล้วสมองก็ต้องดีด้วย Afeela 1 นั้นจะถูกติดตั้งหน่วยประมวลผล Snapdragon Ride ที่มีความเร็วในการประมวลผล 800 TOPS ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ตัวรถสามารถคำนวณคำสั่งได้ 800 ล้านล้านครั้งต่อวินาทีครับ ย้ำนะครับใน 1 วินาทีเท่านั้น ส่งผลให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ขับขี่อัตโนมัติได้ในระดับ L2+ ในเมืองครับ เช่นการช่วยเลี้ยว ช่วยเบรก แล้วก็ช่วยเปลี่ยนเลนให้ แต่คนขับนั้นจะต้องมองทางอยู่นะครับ ส่วนการขับทางไกลหรือว่าบนถนนไฮเวย์นั้น ทางค่ายตั้งเป้าให้อยู่ในระดับเลเวล 3 ครับ ก็คือในบางสถานการณ์เราสามารถละสายตาจากถนนได้ เช่นเวลารถติดหนักๆบนทางด่วนนั้น เราก็ให้รถจัดการเองนะครับ ส่วนเราก็สามารถไปดูหนังได้ ส่วนการช่วยจอดนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องเด็กๆสำหรับรถยนต์คันนี้ครับ เพราะว่ารถรองรับการจอดอัตโนมัติได้ทุกรูปแบบ และเพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุดสำหรับเทคโนโลยีของรถคันนี้นะครับ ลองเทียบกับมนุษย์ที่เป็นคนขับรถเองนะครับ เรามีแค่ตาสองข้างและก็มองเห็นได้แค่ข้างหน้ากับกระจกข้างใช่ไหมครับ แถมในช่วงที่ฝนตกหนักหรือมืดๆเนี่ย การมองเนี่ยก็เริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว แต่ Afeela 1 นั้นเหมือนมีคน 40 คนนะครับนั่งเกาะรถเราอยู่ คนหนึ่งถือกล้องส่องทางไกล อีกคนหนึ่งถือไฟฉายเลเซอร์ คนหนึ่งมีหูทิพย์ฟังเสียงสะท้อน แล้วทุกคนก็ตะโกนบอกคนขับพร้อมกันว่าข้างหน้ามีหิน ข้างๆมีมอเตอร์ไซค์ ด้านซ้ายมีเด็กวิ่งตัดหน้า ทำให้รถตัดสินใจได้ไวกว่า แล้วก็เห็นรอบทิศทางมากกว่ามนุษย์นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ ระบบขับขี่ของ Afeela 1 ยังใช้ AI Machine Learning ซึ่งจะสามารถเรียนรู้สถานการณ์จริงบนท้องถนนได้ด้วย นั่นหมายความว่ายิ่งขับเยอะรถคันนี้ก็ยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆครับ เอาละแม้ว่าจะไฮเทคยังไงมันก็คือรถที่สาระสำคัญก็คือระบบขับเคลื่อนและก็ชุดแบตเตอรี่ครับ Afeela 1 นั้นจะใช้แพลตฟอร์ม EV ขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive เป็นมาตรฐานครับ มีมอเตอร์คู่แยกหน้าหลังฝั่งละ 180 กิโลวัตต์ รวมพละกำลังแล้วก็อยู่ที่ 360 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 483 แรงม้าครับ จริงๆ รถคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นซิ่งนะครับ แต่พละกำลังขนาดนี้ก็น่าจะเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ต่ำกว่า 5 วินาทีได้อย่างสบายๆครับ ช่วงล่างถูกจูนโดย Honda ครับ มาพร้อมกับถุงลมที่เป็น Air Suspension เน้นความเสถียรและก็นุ่มนวล ด้วยความที่รถมาพร้อมกับหน้าจอความบันเทิงทุกที่นั่งนะครับ รถจึงถูก set up ให้ลดอาการเมารถจากการเล่นเกมหรือว่าดูหนังในรถขณะขับขี่ด้วย แบตเตอรี่ของรถมีความจุอยู่ที่ 91 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด 300 ไมล์ หรือว่าประมาณ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน EPA ของสหรัฐอเมริกา ตัวเลขนี้อาจจะดูน้อยใช่ไหมครับ แต่ปกติของมาตรฐาน EPA การใช้งานจริงส่วนใหญ่ก็จะสามารถวิ่งได้ไกลกว่าตัวเลขที่ทางค่ายเคลมไว้ครับ ส่วนการชาร์จไฟนั้นก็สามารถรองรับการชาร์จไฟ DC ที่ 150 กิโลวัตต์ครับ พร้อมกับหัวชาร์จแบบ NACS แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน Tesla นั่นเอง นั่นหมายความว่า Afeela 1 จะสามารถเข้าใช้งานกับสถานี Supercharge ของ Tesla ได้ทั่วสหรัฐอเมริกา และไฮไลท์เด่นที่สุดของรถคันนี้ก็คือภายในครับ นี่เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของ Sony ครับ เพราะถูกอัดแน่นไปด้วยความบันเทิงไว้แบบเต็มคัน พอเราเปิดประตูมานะครับ ก็จะเจอกับจอยาวต่อเนื่องเต็มความกว้างของคอนโซลหน้าเลยครับ โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ ฝั่งจอคนขับบอกความเร็วแผนที่อะไรต่างๆครับ จอกลางเป็นจอของระบบ Infotainment แล้วก็จอฝั่งคนนั่งที่สามารถดูหนังหรือว่าเล่นเกมส่วนตัวได้ พวงมาลัยของรถจะเป็นแบบโยกครับที่ไม่เหมือนกันกับรถทั่วไป ให้มุมมองที่ดีไม่บดบังสายตา ระบบเสียงนี้ขึ้นชื่อแน่นอนครับเมื่อเป็น Sony ให้เสียงแบบ 360 องศา Reality Audio มีลำโพงฝังอยู่รอบคันครับ รวมไปถึงฝังในพนักพิงศีรษะด้วย พอเปิดใช้งานแล้วเนี่ย เสียงก็จะไม่ใช่แค่ดังจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับ แต่มันจะโอบล้อมเหมือนกับว่าเราอยู่ในคอนเสิร์ตที่เป็นหอจริงๆเลยครับ สำหรับผู้โดยสารแถวที่2นะครับ ด้วยระยะฐานล้อของรถที่ยาวถึง 3,000 มิลลิเมตร แน่นอนว่าพื้นที่เหลือเฟือแน่นอนนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ส่วนความบันเทิงนั้นก็จะเต็มไม่แพ้ด้านหน้า มีจอ Infotainment ให้ 2 จอครับ และก็โซนเสียงอิสระที่ลำโพงแต่ละจุดนั้นจะโฟกัสเสียงสำหรับผู้โดยสารที่นั่งแต่ละตำแหน่ง ทำให้เสียงนั้นไม่ตีกันมั่วซั่วนั่นเอง นั่นหมายความว่าทั้ง 4 คนที่โดยสารไปด้วยกัน คุณสามารถเลือกฟังเพลงที่ชอบ ดูหนังที่ใช่ หรือว่าจะเลือกเล่นเกมได้อย่างอิสระครับ โดยที่เสียงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆ และก็กราฟิกบนหน้าจอทั้งหมดของรถนั้นจะใช้ Unreal Engine 5 ครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับที่ใช้สร้างเกมฟอร์มยักษ์ในยุคปัจจุบัน ทำให้ได้ภาพแผนที่ 3D interface ต่างๆ สวยงาม สมจริง แล้วก็ลื่นไหลมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือเมื่อเป็น Sony แล้วเรื่องเกมก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงการเล่นเกมในรถ เราก็จะนึกถึงเกมที่ไม่ได้สมจริงมาก เป็นมินิเกมเล็กๆ ให้พอเล่นฆ่าเวลา แต่สำหรับรถยนต์คันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ Afeela 1 คันนี้ให้คุณสามารถเชื่อมต่อและรีโมทกับ PS5 ที่ตั้งอยู่บ้าน มาเล่นเกมบนรถได้เลยผ่านจอย DualSense ของ PS5 ครับ สมมุติว่าเราเล่นเกมค้างไว้ที่บ้าน พอต้องออกไปข้างนอก ก็เอา controller นี้ไปนั่งเล่นต่อในรถได้เลยครับ ผ่านสัญญาณ 5G หรือว่าระหว่างรอชาร์จแบตนั้นก็จัดทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่ากับเพื่อนๆสักแมตช์ก่อนเดินทางก็น่าจะสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ระหว่างการขับขี่นั้นทุกที่นั่งสามารถเล่นได้ครับ ยกเว้นคนขับ เอาละครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่รถยนต์ไฟฟ้า Afeela 1 คันนี้ทำได้ แต่มันยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกมากมายครับ เดี๋ยวหลังจากที่มีการส่งมอบรถคันจริงให้กับลูกค้าแล้ว ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเวอร์ชั่นที่ถูกส่งมอบให้กับลูกค้านั้นเป็นยังไงบ้าง และแน่นอนครับ ทุกคนทราบสเปคของรถกันไปแล้ว คงสงสัยแหละว่าจัดเต็มขนาดนี้ราคาจะเท่าไหร่ ในสหรัฐอเมริกานั้นได้เปิดรับคำสั่งซื้อไปแล้วครับ โดยแบ่งทำตลาด 2 รุ่นย่อยครับ ก็คือรุ่น Afeela 1 Signature โดยจะเป็นรุ่นที่สามารถส่งมอบได้ในปี 2026 นี้ มีค่าตัวอยู่ที่ 102,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็เล็กน้อยครับ 3.25 ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้าครับ แล้วก็ Afeela 1 Origin ที่เป็นรุ่นที่มีราคาถูกกว่าอยู่ที่ 89,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 2.8 ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้าครับ แต่ว่ารุ่น Origin นี้จะถูกส่งมอบได้ในปี 2027 ครับ ถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันนะครับว่าสเปคจัดเต็มก็จริง แต่ราคาก็แรงเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ตาม position ของแบรนด์นะครับ เพราะว่าเขาวางตัวเองเพื่อแข่งขันกับรถในระดับพรีเมียม อย่าง Tesla Model S Lucid Air หรือว่า BMW i5 นั่นเอง สรุปแล้วนะครับ Afeela ไม่ได้พยายามที่จะมาแข่งขันในเรื่องความแรง0ถึง100 ได้เร็วที่สุด แต่พวกเขากำลังแข่งขันในเรื่องประสบการณ์ที่ใช้งานฉลาดที่สุด และก็เข้าอกเข้าใจผู้ใช้งานมากที่สุดนั่นเองครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ ด้วยค่าตัวราวๆ 3 ล้านบาทยังไม่รวมภาษีนำเข้า กับเทคโนโลยีของรถที่ได้นั้น น่าสนใจหรือเปล่า คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ